สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เราจะมาต้มยำไก่บ้านแบบบ้านๆกันนะคะเราจะใส่ ยอดมะขามนะคะแทนมะขามเปียกนะคะ อันดับแรกนะคะวัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะก็มีไก่บ้าน1ตัวนะคะพริกจินดาแดงบุบพอแตกเกลือผงปรุงรสใบกะเพรา ยอดมะขามอ่อนข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมบุบพอแตกรากผักชี วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ตั้งหม้อนะคะจากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมแล้วก็ รากผักชีนะคะ ต่อไปก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ค่ะพอน้ำเดือดแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่ไก่บ้านลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่พริกจินดาแดงลงไปค่ะ ตามด้วยยอดมะขามอ่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ต้มไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ